เสพสื่ออย่างไรให้เท่าทัน
เออคุณ เดี๋ยวเย็นเนี้ยเราโทรชวนพี่ชายคุณมาทานข้าวด้วยกันดีไหมคะ ไม่ได้เจอตั้งนานละ
เขาไม่อยู่บ้านนะไปเที่ยวทะเลอีก2 วันถึงจะกลับ
เขาบอกคุณเหรอคะ
ไม่ได้บอกหรอกแต่ผมเห็นเขาโพสต์ Facebook บอกละเอียดยิบเลยว่าไปไหนทำอะไรบ้างเมื่อไหร่กลับรู้กระทั่งเวลากลับจากตั๋วเครื่องบินที่โชว์อีก
โห ดีนะที่เป็นคุณรู้ ถ้าเป็นพวกมิจฉาชีพรู้เข้าแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ย ก็จะเปิดช่องให้เกิดเหตุร้ายได้
ถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าเราบอกเรื่องราวส่วนตัวหรือแม้กระทั่งการอัปโหลดรูป หรือลงวิดีโอทันทีหลังถ่าย บางคนแชร์ location ว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ ลงในพื้นที่สาธารณะแบบนี้ เกิดมีผู้ไม่หวังดีรู้เข้า เขาอาจใช้เป็นข้อมูลในการก่ออาชญากรรมในรูปแบบต่างๆ ได้เลยนะครับ
จริงด้วย ถ้าเราคิดหน้าคิดหลังก่อนโพสต์ข้อมูลส่วนตัวอะไร ก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อทรัพย์สินและชีวิตของเราได้เลยนะเนี่ย
กสทช.สนับสนุนให้คนไทยเสพสื่ออย่างรู้เท่าทัน